ตอนนี้อยู่ที่วัดสุทัศน์อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ จะพามาดูการทำเทียนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ด้านหลังของดิฉันเนี่ยก็คือเทียนประเภทแกะสลักค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับช่างทำเทียนค่ะ ช่างการนะคะ สวัสดีค่ะ ว่าเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะต้นเทียนของวัดสุทัศน์ค่ะ ที่เฮาสิได้เห็นปีนี้
ครับ
นะคะ เป็นเทียนขนาดใดคะ
เป็นต้นเทียนแกะสลักขนาดกลางครับ
แกะสลักขนาดกลางเฮาสิได้เห็นเรื่องราวของอีหยังอยู่ในต้นเทียนของเฮา
ครับ กับวัดสุทัศน์ได้จัดเทศเป็นเทียนข้างหน้าเป็นพระพรหมทรงหงส์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่องถัดต่อมาก็เป็นเรื่องเล่าวของพระเมรุราชเพิ่นท่องนรกสวรรค์ ฉากข้างหลังก็เป็นโปรดพุทธพระมารดา
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เฮาเฮ็ดคืบหน้าไปจักเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณสัก ถึงเปรียบเทียบง่ายๆก็สักประมาณ40-50นี่แหละครับ
40 50 ตอนนี้กันเหลือเวลาบ่ฮอดเดือน
ครับ ครับ
มั่นใจสิท่านบ่นี่
ท่านครับท่าน
ท่านเฮามีสั่งเฮ็ดเทียนจักคนคะ
6-7 คนครับ
6-7 คนเฮาเฮ็ดงานของเฮานี่เฮ็ดมื้อละจักชั่วโมง
ก็บางเทื่อมีแห้งก็เฮ็ดเศร้าจนไปหอดพุ่นละครับขามมือขามเว้นพุ่นละ
โอ
เพราะว่ามันก็
้
บอกง่ายๆว่าคนมันก็มาบ่พร้อมกันจังซี่นะบางคนเพิ่นก็ติดธุระ ยามเช้าเพิ่นจังว่าเพิ่นมีงานของเพิ่นต่างหากยามแลงเพิ่นก็เข้ามาซอย
ค่ะ
ครับ
อันเพิ่นผู้นี้สั่งโนงนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ตอนนี้
เพิ่นกำลังแกะลำต้นล่างไล่แกะลำต้นครับ
ล่างลายแกะลำต้นอันนี้สิเป็นเทียนต้นกลาง
ครับ
ค่ะ กว่าสิเฮ็ดแล้วนี่โดนบ่
กับลำตัวนี้กะกะว่าจะ 3-4 มื้อนะครับเพราะมันเป็นต้นเอกต้นโชว์ รายละเอียดก็ต้องหลายแน่จังซี่นะครับ
ค่ะเรื่องเล่าที่อยู่ในต้นเทียนนี่สิเฮ็ดอีหยังอยู่
ข้างหลังตัวนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเป็น ของพระเมรุราชที่กันนี่นะครับตอนเพิ่นอยู่ในเมือง
ค่ะ
ครับ
ค่ะกะเฮากำลังตั้งใจเนาะตอนนี้ในนามของสังเทียนคนอุบล
ครับ ครับ
อยากสิให้เชิญชวนค่ะเชิญชวนคนที่เป็นเขาตั้งใจสิมาเที่ยวบ้านเฮาอยากสิมางานเทียนบ้านเฮาค่ะมาให้กำลังใจช่างเทียนแล้วก็มาเบิ่งผลงานของเฮาค่ะ
ก็ ผมคนเมืองอุบลขอเชิญชวน พี่ๆน้องๆมาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาเมืองอุบล ครับ
ค่ะ มาให้กำลังใจ
ครับ
กับเฮา เฮาสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดเทียน
ครับ
พรรษาให้เบิ่งทุกๆ ปี
ครับ
นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมมากเลยนะคะ สำหรับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ 11 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 นี้ พบกันที่อุบลราชธานีค่ะ